ท่านพระครูพูดกับพระเถระเจ้าผู้กอบกู้ชาติประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อพม่าว่า กระผมอยากทราบความจริงอีกอย่างหนึ่งขอรับ ไม่ทราบว่าจะเป็นการละลาบละล้วงเกินไปหรือไม่ อยากทราบจริงๆขอรับ ท่านอยากทราบเรื่องอะไรล่ะ บอกมาเถอะ เราไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังอีกต่อไป พระเถระเจ้าพูดด้วยเมตตา คืออย่างนี้ขอรับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กระผมได้มีโอกาสไปร่วมประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศศรีลังกา กระผมได้พบกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านมาในกายทิพย์ พอกระผมทราบว่าท่านเป็นใคร จึงกราบเรียนถามถึงกำเนิดของท่าน เพราะกระผมสงสัยว่าที่วัดวัดหนึ่งมีรูปหล่อโยมพ่อโยมแม่ของท่าน ไม่น่าจะตรงกับความเป็นจริง แล้วสมเด็จท่านว่าอย่างไร ท่านบอกว่าท่านเป็นลูกแม่ทัพ คือกระผมเรียนถามท่านว่าท่านเป็นลูกกษัตริย์ใช่หรือไม่ ท่านตอบว่าไม่ใช่ ท่านเป็นลูกแม่ทัพ กระผมก็สรุปเอาเองว่าแม่ทัพที่สมเด็จพูดถึงก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แม่ทัพใหญ่สมัยกรุงธนบุรี เป็นเมืองหลวง และต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เราเป็นคนขอร้องให้สหายร่วมสาบานของเราทำพิธีปราบดาภิเษก พิธีปราบดาภิเษกเป็นอย่างไรขอรับ ผู้ถามคือพระบัวเหียว พระเถระเจ้าตอบว่าเป็นพระราชพิธีอภิเษกของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งได้ราชสมบัติมาด้วยการรบชนะข้าศึก มิใช่ได้มาจากการสืบราชสันตติวงศ์ พระเถระเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสมเด็จพระพุทธจารย์ว่า เราให้สหายร่วมสาบานของของเราไปตรวจตราบริเวณชายแดนไทยพม่า ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก วันหนึ่งเขาผ่านกระท่อมหลังหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำจึงเข้าไปขอน้ำดื่ม นางสาวงุดนำน้ำโรยเกสรบัวมาเต็มขันทำให้ดื่มยาก จึงถามว่าทำไมต้องแกล้งกันด้วย นางสาวงุดตอบว่าท่านกำลังกระหาย หากผลีผลามดื่มเข้าไปจะทำให้จุก การโรยเกสรบัวลงไป จะทำให้ท่านค่อยๆดื่มจนอิ่ม และไม่เกิดอาการจุก เมื่อสหายร่วมสาบานของเราได้ฟัง ก็พอใจในความฉลาดรอบคอบของนาง จึงถอดแหวนให้และขอแต่งงาน หลังจากนั้นเขาก็กลับกรุงธนบุรี และไม่ทราบว่านางงุดตั้งครรภ์ ลูกของนางงุดก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่ท่านพูดถึงนี่แหละ ท่านพระครูจึงพูดออกตัวว่าที่กระผมเกริ่นนำเรื่องของสมเด็จ เพราะกระผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของท่าน ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า ท่านเป็นลูกคนจีน บิดาชื่อนายไหฮอง มารดาชื่อนางนกเอี้ยง กระผมสงสัยว่าจะไม่ตรงกับความจริงขอรับ พระเถระเจ้าผู้ซึ่งหลวงพ่อในป่าเรียกว่าพระยาตาก ยิ้มน้อยๆก่อนตอบคำถามของสมภารวัดป่ามะม่วง เรื่องนี้ไม่มีผู้ใดล่วงรู้มาก่อนนอกจากเรากับโยมมารดา แม้แต่โยมบิดาของท่านก็ไม่รู้หรือครับ ท่านพระครูเรียนถาม ถูกแล้ว ประวัติของเราคล้ายคลึงกับของสมเด็จพระพุทธจารย์ ตรงที่โยมแม่ของเราตั้งครรภ์โดยที่โยมพ่อไม่ทราบ กษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา กระผมขอทายว่าน่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่หรือไม่ขอรับ ถูกแล้ว โยมมารดาของเราเป็นสนมลับๆของโยมบิดา ซึ่งเป็นกษัตริย์ลำดับ สามสิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ท่านทราบหรือไม่ว่า สมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองกี่พระองค์ สามสิบสาม พระองค์ขอรับ แต่มี สามสิบสี่ รัชกาล เพราะสมเด็จพระราเมศวรทรงครองราชย์สองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ครั้งที่สอง พุทธศักราช หนึ่งเก้าสามหนึ่ง จนถึงพุทธศักราช หนึ่งเก้าสามแปด กรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีกษัตริย์ปกครอง สามสิบสาม พระองค์ ที่ครองราชย์ได้เพียง เจ็ด วันคือ พระเจ้าทองลัน และที่ครองราชย์นานถึง สี่สิบ ปี คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ท่านพระครูตอบเกินคำถาม แล้วท่านทราบหรือไม่ว่า สมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระเถระเจ้าถามอีก ท่านพระครูเกรงว่า พระบัวเหียวจะง่วงที่ฟังอย่างเดียว จึงเปิดโอกาสให้ศิษย์พูดด้วยการถามว่า บัวเหียว เธอทราบไหมว่า สมัยอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่ราชวงศ์ พระบัวเหียวตอบทันทีว่า ไม่ทราบครับ เพราะผมไม่ได้เกิดในสมัยอยุธยาเหมือนหลวงพ่อและพระยาตะ ท่านเรียกพระเถระเจ้า เหมือนที่หลวงพ่อในป่าเรียก แล้วเธออยากทราบไหม อาจารย์ถามอีก ถ้าผมตอบว่าอยาก หลวงพ่อก็จะตำหนิติเตียน ว่าคนที่หมดความหลงในสงสารแล้ว ยังมีความอยากอีกหรือ ผมจึงขอตอบว่าไม่อยากทราบ แต่ถ้าหลวงพ่อจะบอกไว้เป็นการประดับความรู้ให้ผม ผมก็ยินดีให้ประดับครับ พระบัวเฮียวตอบตามบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ของท่าน เอาละ ตกลงว่าฉันจะประดับความรู้ให้เธอด้วยการตอบว่า สมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ มีห้าราชวงศ์ ได้แก่ ราชวงศ์อู่ทอง สาม พระองค์ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบสาม พระองค์ ราชวงศ์สุโขทัย เจ็ด พระองค์ ราชวงศ์ปราสาททอง สี่ พระองค์ และราชวงศ์บ้านภูหลวง หก พระองค์ กระผมตอบแบบนี้ถูกต้องไหมขอรับ ท่านถามเถระเจ้า ถูกต้องท่าน ความจำดีมาก สมกับที่เคยเกิดในสมัยอยุธยาถึงสองครั้ง ท่านคงทราบใช่ไหมว่า ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แห่งราชวงศ์สุโขทัยครั้งหนึ่ง และก่อนกรุงศรีอยุธยาจะเสียให้แก่พม่า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ท่านก็ต่อสู้ป้องกันบ้านเมืองเต็มความสามารถ แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะกลศึกของพม่า ตอนท่านเป็นแม่ทัพใหญ่ เรายังหนุ่ม และไม่ได้มีตำแหน่งสำคัญอะไรนัก ทั้งสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรและสมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ไม่ทรงทราบว่าเราเป็นโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่เกิดจากสนมลับชาวจีนชื่อไหหอง ซึ่งประวัติศาสตร์บันทึกว่าเป็นชื่อบิดาของเรา ส่วนมารดา ประวัติศาสตร์บันทึกว่าชื่อนางนกเอี้ยง ในความเป็นจริงไหหอง เป็นชื่อโยมมารดาของเรา ส่วนนางนกเอี้ยงไม่มีตัวตน การที่โยมมารดาของเราไม่ได้กราบทูลให้โยมบิดาทราบ ก็เพราะเกรงจะเป็นอันตรายแก่เรา ท่านก็ทราบดีไม่ใช่หรือว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งสมัยอยุธยา ก็คือลิเกโรงใหญ่เราดีๆนี่เอง มีการฆ่าแกงเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ แก่งแย่งอิจฉาริษยากัน ท่านจำได้หรือไม่ว่า กษัตริย์กรุงศรีอยุธยา สามสิบสาม พระองค์นั้น ถูกปลงพระชนไปกี่พระองค์ พระเถระเจ้าถามอีก แปดพระองค์ขอรับ คราวนี้ท่านพระครูตอบไม่เกินคำถาม พระเถระเจ้าจึงถามอีกว่า มีพระองค์ใดบ้าง มีพระเจ้าทองลัน พระรัชดาธิราช พระแก้วฟ้าแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระศรีสาวภาค สมเด็จพระเชษฐาธิราช พระอาทิตยวงศ์แห่งราชวงศ์สุโขทัย พระอาทิตยวงศ์ถูกถอดออกจากราชสมบัติก่อนแล้ว ถูกปลงพระชนภายหลัง และราชวงศ์ปราสาททองอีกสองพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้าชัย และสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา จริงอย่างที่ท่านพูดมานั่นแหละขอรับว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งสมัยอยุธยา ก็คือลิเกโรงใหญ่เราดีๆนี่เอง แต่ท่านขอรับ วัฏจักรชีวิตช่างวกวน เหลือจะกล่าว ท่านเชื่อไหมขอรับว่า โยมมารดาของกระผม สมัยที่กระผมเป็นแม่ทัพตอนปลายกรุงศรีอยุธยา ได้มาเกิดที่อยุธยาอีก กระผมไปพบโดยบังเอิญเมื่อหลายปีมาแล้ว เหมือนเรื่องลิเกเลยขอรับ ท่านหมายถึงแม่เชิญศรี เรื่องของเราก็เหมือนลิเกนะโยม บิดาสวรรคตโดยมิทรงทราบว่า พระองค์มีบุตรกับหญิงจีนผู้เป็นสนมลับๆของพระองค์ โยมมารดาได้สร้างเรื่องขึ้นว่า เราเป็นลูกจีน บิดาชื่อนายไหหอง มารดาชื่อนางนกเอี้ยง และเรื่องที่สร้างขึ้นนี้ก็ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ที่โยมมารดาทำเช่นนี้ก็เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของเรา เราไม่คิดว่าเป็นความผิดแต่ประการใด และเราก็ไม่ตำหนินักประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวอันเป็นความเท็จ เพราะเขาบันทึกตามข้อมูล เพียงแต่ข้อมูลนั้นถูกบิดเบือนเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เองก็ไม่รู้ เราจึงพูดว่า ไม่มีประวัติศาสตร์ของชาติไหน ที่จะถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทุกอย่าง เงียบกันไปครู่หนึ่ง สมภารวัดป่ามะม่วงก็ถามพระเถระว่า ท่านจะกรุณาเล่าเหตุการณ์ตอนที่ท่านกู้เอกราชให้กระผมฟังได้ไหมขอรับ กระผมอยากทราบว่า ตรงกับประวัติศาสตร์มากน้อยเพียงใด
ฟ้าฟ้าบันดาลให้เราผูกรักกันด้วยน้ำใจ เมตตาธรรม ค้ำจุนให้โลกสดใส ใช่หรือไม่นั่นคือจุดหมายใช่หรือไม่เรามีเยื่อใย ใช่หรือไม่พวกเราจีนไทยพี่น้อง ชี